ผู้สูงอายุในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับจะใช้สื่อสังคมออนไลน์เพื่อที่จะรื้อฟื้นนะครับความสัมพันธ์ทางสังคมนะครับในลักษณะแบบเดิมนะครับที่มันเคยมีอยู่แต่ว่ามันเคยนะครับเสียไปในช่วงที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะความสัมพันธ์เชิงเครือญาตินะครับความสัมพันธ์คนหมู่บ้านเดียวกันนะครับเราก็เคยทำงานนะครับร่วมกันนะครับเราก็จะใช้สื่อสังคมออนไลน์นี่แหละนะครับในการที่จะตั้งกลุ่มไลน์หรือว่านะครับกลุ่มในพื้นที่โลกออนไลน์ขึ้นมาเพื่อที่จะติดต่อนะครับกับคนกลุ่มเดิมแล้วก็รื้อฟื้นความสัมพันธ์ทางสังคมแบบเดิมที่มันเคยมีอยู่เนี่ยนะครับให้กลับมาแน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับแล้วก็2นะครับผู้สูงอายุเนี่ยนะครับใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการที่จะหล่อเลี้ยงนะครับแล้วก็ตอกย้ำนะครับบทบาทนะครับทางสังคมที่ผู้สูงอายุเนี่ยนะครับมีอยู่ในชีวิตจริงนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับผู้สูงอายุยังใช้สื่อสังคมออนไลน์เนี่ยนะครับในการที่จะสร้างความสัมพันธ์นะครับทางสังคมนะครับรูปแบบใหม่ๆนะครับให้มันเกิดขึ้นนะครับเป็นความสัมพันธ์ที่นะครับเชื่อมโยงไปสู่เพื่อนๆที่เป็นคนต่างชาตินะครับใช้สื่อสังคมออนไลน์นี่แหละนะครับในการที่จะค้นหาความรู้นะครับหรือว่ากิจกรรมที่นะครับตัวเองเนี่ยนะครับในช่วงที่ทำงานอยู่เนี่ยนะครับไม่เคยที่จะได้ทำกิจกรรมในลักษณะนั้นอะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้สื่อสังคมออนไลน์นี่แหละนะครับพาตัวเองไปเรียนรู้โลกใหม่นะครับสร้างตัวตนใหม่หรือว่าอัตลักษณ์ทางสังคมใหม่ที่ตัวเองนะครับอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อค้นพบหลักๆในงานวิจัยของผมครับ ประโยชน์ที่จะได้รับก็คือคนในสังคมเนี่ยนะครับมีทัศนคตินะครับเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับต่อพฤติกรรมของการใช้ชีวิตในพื้นที่ออนไลน์ของผู้สูงอายุนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เราจะมี ภาพตายตัวนะครับ stereotype ที่มักจะมองนะครับว่าผู้สูงอายุเนี่ยนะครับก็จะมีทักษะในการใช้แอปพลิเคชันนะครับอย่างเช่น LINE อย่างเงี้ยนะครับก็จะใช้ได้แค่ส่งสติ๊กเกอร์ใช่ไหมครับสวัสดีวันจันทร์นะครับสวัสดีวันอังคารนะครับหรือว่านะครับส่งเป็นมีมนะครับต่างๆแค่นั้นเองนะครับแต่ว่างานวิจัยของผมเนี่ยนะครับพบอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าผู้สูงอายุเนี่ยนะครับใช้แม้แต่แพลตฟอร์มของ LINE เนี่ยก็ด้วยวัตถุประสงค์ที่หลากหลายนะครับแล้วก็นะครับเลือกใช้สื่อในลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น โพลีมีเดียนะครับก็คือหลากหลายประเภทนะครับแล้วก็ใช้มันด้วยความหมายด้วยอรรถประโยชน์เนี่ยนะครับแตกต่างกันไปเหมือนกับประชากรกลุ่มอื่นนะครับ ผู้สูงอายุกับเทคโนโลยีนะครับสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยนะครับไม่ได้มาคุกคามซึ่งกันและกันนะครับผู้สูงอายุสามารถที่จะเลือกรับปรับใช้นะครับสื่อเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยนะครับได้ในชีวิตประจำวันนะครับ